สวัสดีค่ะ พวกเราสาขาพลังงานทดแทนนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมตอบคำถามประลองปัญญากันค่ะ ชิงเงินรางวัล100 บาท ใครได้ 5 คะแนนก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ ไปเลยเย้
กฎของนิวตันในการเคลื่อนที่มีทั้งหมดกี่ข้อ คุณชมพู่เชิญตอบเลยครับ
สามข้อ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับได้1คะแนนครับ
กฎข้อที่ 1 กฎของความเฉื่อย Law of Inertia กฎข้อที่ 2 กฎของแรงและความเร่ง Law of Acceleration กฎข้อที่ 3 กฎของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยา Action and Reaction Law
ข้อต่อไปนะครับ อะไรคือหน่วยของแรงในวิทยาศาสตร์ คุณฝ้ายตอบเลยครับ
นิวตัน
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
หน่วยของแรงในวิทยาศาสตร์คือนิวตัน นิวตัน ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็น N
1คะแนนครับข้อต่อไปนะครับพลังงานที่ได้จากดวงอาทิตย์เรียกว่าอะไร คุณใบเฟิร์นตอบเลยครับ
พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
พลังงานที่ได้จากดวงอาทิตย์เรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์ Solar Energy ที่เกิดจากการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์มายังโลกในรูปของแสงและความร้อน
ข้อต่อไปนะครับโลกหมุนรอบตัวเองในกี่วัน คุณจะพูดตอบเลยครับ
หนึ่งปะ
ถูกต้องครับ
โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ 1 วันหรือ 24 ชั่วโมง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมวันหนึ่งจึงมี 24 ชั่วโมง
มนุษย์มีหัวใจกี่ห้อง
สี่
คุณพี่ครับเชิญตอบเลยครับ
ครับ
ตอบว่า
อ่ะ
ตอบครับ
สี่สี่ครับ
ถูกต้องครับ
หัวใจของมนุษย์เป็นอวัยวะสำคัญในระบบไหลเวียนโลหิตและมี 4 ห้องแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักคือ 1 ห้องบน เอเทรียเซลทำหน้าที่รับเลือด 2 ห้องล่าง เวนทริเคิลเซลทำหน้าที่สูบฉีดเลือด
ได้
แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกคือแม่น้ำอะไร
ไม่เอานายค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกคือแม่น้ำไนล์ Nile River ความยาวประมาณ 6,650 กิโลเมตร อยู่ในทวีปแอฟริกาไหลผ่าน 11 ประเทศ เช่น อียิปต์ ซูดาน ยูกันดา และเอธิโอเปีย
ข้อต่อไปนะครับแม่น้ำที่ยาวที่สุดในเอเชียคือแม่น้ำ
เอเชีย
ในเอเชียนะครับคือแม่น้ำ
ไม่เอาอะไร
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำปิง
ผิดครับคนนี้ผู้ชมทางบ้านมาหาคำตอบเองนะครับ ต่อไปนะครับโลกมีรูปทรงเป็นอย่างไร
กลม
คุณเมล
กลมครับ
โอ้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โลกถึงจะเป็นทรงกลมแต่ไม่ใช่ทรงกลมสมบูรณ์แต่มีลักษณะโป่งออกที่เส้นศูนย์สูตรและแป้นลงที่ขั้วโลก
ก๊าซที่เราหายใจเข้าคือก๊าซอะไร
ออกซิเจนค่ะ
เป็นของที่ตรงครับคุณฝ้าย
ก๊าซที่เราหายใจเข้ามีส่วนประกอบหลักคือออกซิเจน แต่ในความเป็นจริงอากาศที่เราหายใจเข้าไปประกอบด้วยก๊าซหลายชนิดในอัตราส่วนต่างๆ ดังนี้ไนโตรเจนประมาณ 78% ออกซิเจนประมาณ 21% ก๊าซอื่นๆ ประมาณ 1%
โลกอยู่ในระบบอะไร คุณพีชเชิญครับ
สุริยะ
ถูกต้องครับ
โลกอยู่ในระบบสุริยะซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางและมีดาวเคราะห์หลายดวงรวมทั้งโลกที่โคจรรอบดวงอาทิตย์
ตอนนี้ใครได้คำตอบกี่ข้อกันแล้วครับ
สอง
ตอนนี้ครับทุกคนอยู่ที่2ข้อนะครับ
สองครับ
งั้นข้อต่อไปเลยนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศไหน คุณฝ้ายครับเชิญครับ
ให้สูตอบแทนได้ไหม
ตัวอย่างตอบครับเชิญเลยครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ดวงอาทิตย์จะขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกในตอนเช้าและค่อยๆเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกในระหว่างวันและตกไปทางทิศตะวันตก
สัญลักษณ์ทางเคมีของน้ำคืออะไร คุณฝ้ายเชิญครับ
H2O ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
น้ำมีสัญลักษณ์ทางเคมีว่า HO ซึ่งหมายถึงน้ำประกอบด้วยไฮโดรเจน 2 อะตอมและออกซิเจน 1 อะตอม
โลกหมุนรอบอะไร คุณบอลเชิญครับ
ดวงอาทิตย์ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ในวงโคจรที่เป็นวงรีการโคจรนี้ใช้เวลาประมาณ 365.25 วันหรือ 1 ปี
อวัยวะส่วนไหนของร่างกายช่วยเราหายใจ
เอามีสองอัน
เชิญเลยครับ
ปอดครับ
ถูกต้องครับ
ปอดเป็นอวัยวะหลักที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซในปอดมีถุงลมซึ่งเป็นจุดที่เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนจะถูกดูดซึมเข้าในกระแสเลือดและคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกขับออกจากร่างกายผ่านทางการหายใจออก
ต่อไปนะครับภูเขาที่สูงที่สุดในโลกคือภูเขาอะไร คุณฝ้ายเชิญครับ
มีคำตอบอะไรวะเอเวอเรสต์
คำตอบที่ถูกต้องครับ
ผมว่าต้องเป็นของฉันแล้วแหละ
ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกคือภูเขาเขาเอเวอเรสต์ความสูงประมาณ 8,848.86 เมตรตั้งอยู่ในเทือกเขามาลัยบนพรมแดนระหว่างเนปาลและทิเบต
ธาตุที่มีสัญลักษณ์ O คือธาตุอะไรในตารางธาตุ คุณฝ้ายเชิญครับ คำตอบที่ถูกต้องครับ
ธาตุที่มีสัญลักษณ์ O คือออกซิเจน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการหายใจและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดบนโลก
ครบยังครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว
โอ้ครบแล้วตอนนี้ได้ผู้ชนะแล้วครับ คือคุณฝ้ายนะครับ โหวตมารับเงินรางวัลเลยนะครับ
โหวตไปเลยครับโหวตไปเลยครับ
เชิญค่ะ
เชิญนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะของเราแล้วนะคะ ขอเชิญป้ายออกมารับเงินรางวัลด้วยค่ะ
เราต้องพูดขอบคุณไหม
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ